สำหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ดูแลสุขภาพของท่านชายแบบครบวงจรด้วยพลังยกกำลัง3นะคะก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Square นะคะผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Square เนี่ยช่วยในเรื่องของการเพิ่มระดับออกซิเจนในเลือดช่วยเพิ่มพลังงานให้กับร่างกายช่วยในการขยายหลอดเลือดและเพิ่มประสิทธิภาพการไหลเวียนของเลือดช่วยในเรื่องของการรักษาสมดุลของคอเลสเตอรอลช่วยลดการอักเสบภายในร่างกายช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศสำหรับสุภาพบุรุษนะคะและช่วยปรับสมดุลของร่างกายด้วยนั่นเองสำหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวนี้นะคะเราแนะนำสำหรับท่านชายโดยเฉพาะเลยเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าปกติแล้วนะฉันถือว่าเพศชายเป็นเพศที่มีร่างกายที่แข็งแรงมีสรีระที่แข็งแรงมีพลังมากกว่าผู้หญิงค่ะแต่สิ่งหนึ่งคือผู้ชายจะค่อนข้างเขาเรียกว่าละเลยในเรื่องของสุขภาพนะคะน้อยดูแลร่างกายได้น้อยกว่าผู้หญิงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีอาหารเสริมสักตัวหนึ่งที่สามารถตอบโจทย์ทั้งเรื่องของสุขภาพนะคะทำให้เขามีพลังมี energy ในการทำงานและช่วยเสริมในเรื่องของสมรรถภาพรวมถึงการช่วยในเรื่องของการชะลอวัยไปด้วยถือว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Square เนี่ยตอบโจทย์สำหรับท่านชายแบบครบวงจรเลยทีเดียวพอมาพูดถึงในเรื่องของสมรรถภาพทางเพศนะคะมันมีโรคโรคหนึ่งค่ะเป็นโรคหย่อนสมรรถภาพทางเพศหรือว่าโรค ED นะคะถือว่าโรคนี้เนี่ยเป็นมหันตภัยร้ายของท่านชายเลยทีเดียวเพราะว่าอะไรเพราะว่าชายไทยกว่า2ล้านคนนะคะมีภาวะเสี่ยงต่อโรคหย่อนสมรรถภาพทางเพศและที่สำคัญคือมันมีอัตราการเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆทุกๆปีนะคะโรคนี้เนี่ยถามว่า บางคนบอกว่าเอ๊ะมันมีปัญหาตรงไหนมันเกิดอันตรายหรือว่ามันเป็นปัญหาที่หนักใจยังไงแต่อย่างที่บอกค่ะว่าสำหรับผู้ชายนะคะการหย่อนสมรรถภาพทางเพศเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่มันเป็นปัญหาหนักใจมันเป็นความเครียดแต่นอกจากการหย่อนสมรรถภาพทางเพศแล้วมันทำให้ร่างกายเสื่อมโทรมลงไปด้วยแต่ถ้าในทางด้านการแพทย์นะคะโรคหย่อนสมรรถภาพทางเพศสาเหตุหลักที่เกิดนะคะเกิดจากการที่ระบบไหลเวียนเลือดของผู้ชายไม่ดี หลายคนมีไขมันอุดตันในเส้นเลือดนะคะหลายคนมีปัญหาเรื่องความดันโลหิตสูงมีในส่วนของคอเลสเตอรอลหรืออะไรก็ตามแต่พวกนี้จะเป็นตัวการสำคัญมากที่ทำให้เกิดโรค ED หรือว่าโรคหย่อนสมรรถภาพทางเพศนั่นเองนะคะในส่วนของผลิตภัณฑ์ Square เราใช้สารสกัดที่มาจากธรรมชาติและเราเลือกวัตถุดิบที่เด่นมากในเรื่องของการเพิ่มพลังนะคะแล้วก็เพิ่มสมรรถภาพสำหรับท่านชายด้วยนะคะนำทีมโดยการใช้ growth hormone อย่าง L-arginine ค่ะเป็นตัวที่ช่วยให้หลอดเลือดแข็งแรงทำให้เส้นเลือดขยายตัวแล้วก็ช่วยในเรื่องของการทำให้ระบบเลือดไหลเวียนดีขึ้นเป็น growth hormone นะคะช่วยคงความเป็นหนุ่มสาวได้ดีและที่สำคัญคือเราใช้สารสกัดจากถั่งเช่านะคะซึ่งตัวถั่งเช่าเนี่ย ถั่งเช่าที่แท้ๆเลยได้คุณภาพเนี่ยจะต้องมาจากประเทศทิเบตนะคะมาจากทิเบตแล้วก็เป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการบำรุงกำลังได้ดีมากๆขออนุญาตเล่าในส่วนของต้นกำเนิดของถั่งเช่านิดนึงนะคะถั่งเช่าเนี่ยมันเกิดจากการที่ผีเสื้อนะคะไข่ทิ้งไว้หลังจากนั้นเนี่ยไข่ก็เกิดการฟักตัวนะคะพอฟักตัวเสร็จแล้วอย่าลืมว่าทางโซนที่ราบสูงของประเทศจีนอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าอย่างโซนของทิเบตเนี่ยจะมีอากาศที่ค่อนข้างหนาวนะคะหนอนเนี่ยก็จะไชตัวลงไปอยู่ใต้ดินแล้วก็กินพวกสปอร์ยีสต์เห็ดราต่างๆเนี่ยเป็นอาหารค่ะพอนานเข้านานเข้านานเข้าหนอนตายพอตายเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะอาศัยโปรตีนนะคะจากตัวหนอนพวกสปอร์ยีสต์เห็ดราต่างๆเนี่ยจะอาศัยโปรตีนจากตัวหนอนในการเจริญเติบโตนะคะและท้ายที่สุดมันก็จะแทงตัวขึ้นมาเป็นหญ้าซึ่งถั่งเช่าแท้ๆสายพันธุ์แบบจากทิเบตหรือภูฏานแท้ๆราคาจะค่อนข้างสูงมากนะคะกิโลนึงเนี่ยสามารถดีดได้ไปถึงหลักล้านเลยเพราะว่าอะไรเพราะคนจีนถือว่าตัวนี้เป็นสุดยอดของสมุนไพรที่ช่วยในเรื่องของการบำรุงกำลังช่วยปรับสมดุลหยินหยางนะคะช่วยเพิ่มสมรรถภาพได้ดีเป็นไวอาก้าธรรมชาติเลยทีเดียว ซึ่งตังถั่งเช่านะคะมีคุณสมบัติในเรื่องของการช่วยบำรุงร่างกายช่วยเพิ่มภูมิต้านทานโรคช่วยแก้อาการอ่อนเพลียเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของตับและไตให้ดีขึ้นรวมถึงการช่วยเสริมสมรรถภาพทางเพศและทำให้อสุจิแข็งแรงมากขึ้นด้วยนอกจากนี้เรายังใช้ส่วนผสมของสารสกัดจากโสมเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการป้องกันความอ่อนเพลียทำให้ร่างกายสามารถเขาเรียกว่ามี energy ในการทำงานมากยิ่งขึ้นนะคะช่วยฟื้นฟูในเรื่องของความสมบูรณ์ของร่างกายยิ่งคนที่มีปัญหาเรื่องการเจ็บป่วยนะคะโสมจะเป็นตัวที่ช่วยคืนพลังแล้วก็ฟื้นฟูร่างกายให้ไวขึ้นเป็นตัวที่ช่วยป้องกันความชราช่วยกระตุ้นการสร้างเซลล์ใหม่ได้ดีมากรวมถึงพลังที่3คือสารสกัดจากหอยนางรมค่ะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการขยายหลอดเลือดนะคะเพิ่มการไหลเวียนโลหิตเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการเพิ่มสมรรถภาพทางเพศเพิ่มความแข็งแรงของเชื้ออสุจินะคะช่วยลดอัตราเสี่ยงของการเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากนะคะแล้วก็ภาวะของต่อมลูกหมากอักเสบมีประสิทธิภาพสูงในเรื่องของการกระตุ้นฮอร์โมนเพศชายได้อย่างเป็นธรรมชาติที่สำคัญคือในส่วนของสารสกัดจากหอยนางรมนะคะเป็นตัวที่ช่วยปรับการทำงานของระบบประสาทด้วยจะมีในส่วนของไกลโคเจนทอรีนและก็สังกะสีเป็นตัวที่ช่วยเพิ่มจำนวนและเพิ่มความแข็งแรงให้อสุจิช่วยกระตุ้นการสร้างฮอร์โมนเพศชายที่สำคัญคือในการปรับระบบประสาทนะคะจะเหมาะมากๆเลยกับคนที่มีปัญหาเรื่องการชาปลายมือปลายเท้ารู้สึกว่าระบบเลือดไหลเวียนได้ไม่ดีเกิดอาการวิงเวียนง่ายๆนะคะหน้ามืดง่ายๆเนี่ยฉันถือว่าตัวนี้เป็นตัวที่ช่วยปรับระบบการไหลเวียนเลือดได้ดีมากๆผลิตภัณฑ์ Square นอกจากจะแนะนำสำหรับท่านชายแล้วนะคะชนยังแนะนำกับสุภาพสตรีหลายๆท่านค่ะที่มีปัญหาในเรื่องของ ความดันโลหิตต่ำมีปัญหาในเรื่องของโลหิตจางนะคะหรือว่ารู้สึกว่าระบบการไหลเวียนเลือดไม่ดีก็สามารถทานได้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Square นะคะมีวิธีการทานที่ง่ายมากๆคือทานเพียงวันละ1แคปซูลหลังอาหารเช้าหรือว่าก่อนอาหารเช้าก็ได้ตามสะดวกนะคะก็จะเป็นตัวที่เขาเรียกว่าช่วยเติมความสดชื่นกระปรี้กระเปร่านะคะโดยเฉพาะสำหรับท่านชายเพื่อให้พร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่พร้อมที่จะทำงานได้อย่างมีไฟมี energy มากขึ้นรวมถึงการช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศของผู้ชายนะคะทำให้มีความแข็งแรงทั้งภายในและภายนอกสามารถเขาเรียกว่ารองรับได้กับทุกๆกิจกรรมนะคะไม่ว่าภารกิจแค่ไหนหนักแค่ไหนนะคะก็สามารถตอบโจทย์ได้แล้วก็มีร่างกายที่สมบูรณ์ด้วยผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า Square นั่นเองค่ะ